อะอะอะไรมาขายคะเนี่ย
มาค่ะ มาชะอมค่ะ
ชะอ มค่ะ
ขายยังไงคะ
กำละห้าบาท
กำละห้าบาทค่ะ
กำละห้าบาท ชะอมเนี่ยอยากรู้ไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาไปทอดไข่ใส่
เอาไปทอดไข่ ชะอม
ฮะ
ทอดไข่ใส่ชะอม
ทอดไข่ ทำอะไรอีก โต๊ะเคยกินไหมหน่อไม้อ่ะ
เคยค่ะ
ใส่ใบชะอมไหม
ใส่
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อย
อันอันนี้กำกำเท่าไหร่คะเนี่ย
กำละห้าบาท
ห้ากำยี่สิบบาทได้ไหมคะ
โอ้โห
เอาทำไมอ่ะ
มันเยอะแล้วค่ะ
ฮะ มันจะขาดทุนเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
อ่าคุณครูซื้อเยอะเลย ซื้อกำเดียวพอไหมคะเนี่ย ห้าบาท
เยอะมากเลยค่ะ
ฮะ
เยอะมากเลย
เยอะมากเลย
โอ้ยห้าบาท ซื้อกำเดียวได้ไหม
เออแนะนำกำใหญ่สุดท้าย
ซื้อกำเดียวนะ เอาเอากำแนะนำหน่อยค่ะ แนะนำหน่อยอยากเอาเอาสักสักหนึ่งกำก็เอาอยู่สักหนึ่งกำ
เยอะมากเลยค่ะ
หรือเอาสองกำดีละเอากำเดียวพอแล้วล่ะ
วินากำนี้เยอะนี่นี่กำนี้เยอะสุดค่ะนี่ค่ะ
จริงเหรอคะ อ่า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 เอากำอุ๊ยกำนี้มันกำนี้มันเหี่ยวค่ะ เอากำนี้ดีกว่า เอากำนี้กำนี้
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ชูนิ้วสองนิ้ว อุดหนุนได้นะคะ โรงเรียนบ้านคลองแก้มช้ำค่ะกำละกี่บาทคะ
ห้าบาท
ห้าบาท อันนี้คืออะไรคะ
ชะอม
ชะอมห้าบาทโรงเรียนเลยคะ
บ้านคลองแก้มช้ำ
อ่านี่นะคะ